เนาะเอาเบรกไปยังก็พื้นนี่ดองเอาเบรกเบรกซอยงานดองเพิ่นอ๋อบ้านอันนี้บ้านอันหวยแจ้งมันบ่เออหวยแจ้งงานดองแต่ละเทืยรนี่เบิดพื้นเป็นป้าพระเนสหนีเนาอแล้วนี่กระเป๋าเอาอีกแล้วไปเอาอีกบ่เอาบูดพวกนั้นพี่น้องไงโดยโดยโดยขอบใจหลายๆเนาะขนมได้ขนมขนมไม่ให้เหนื่อยขอบใจเหนื่อยว่ระวังแท่งตากันเด้อ อ๋อแบกไปยังก็สาวแบกไปยังก็หน,นี่โอ้ยพี่น้องเลยโอ้เล็กตากันเด้อแบกไปเห็ดงานดองวันสันเนาะ <c oughs> มาละแม่ระวงังรถเด้อทางน,าน,นั้นเด้อโอ้ยเปิดภาพมากกับพ่อครับมัน น้องๆเพคนหามหามพื้นพี่น้องเลยเนาะไองานดองวสั่นเนาะโอ้มีงานดองอยู่นี่พี่น้องเนาะบ้านหัวแจ้งว่าสันพี่น้องเลยเนาะมีงานแต่ก็เพิ่นซอยกันเอาพื้น มาดังไพ่เห็ดยูเฮ็ดกินอยู่ซันซาเนาะโอ้โอโอบริจาคไปเข้าไ,าาไปซ้ำพีงง่น้องเ้ยไงน้องๆเพิ่นก็อายว่าไฉนเนาะโอเคพี่น้องกระทางมาจัน,น,น,นเดินทางก่อนบัดนี้เนาะตอนเช้าๆพี่น้นอ,นองออกมาแต่หอออ้องพ่อกับน้องเพิ่นเนาะไปไปเบิร์ตส้มกันอยู่ข้างหน้าสิพบสิพ่ออย่างแน่พี่งงน้นนองเไยเนาะเนาะเนาะเมื่อกี้นี้นพ่อซาบานเพิ่นหับผามพื้น เป็นโค่นเป็นโค่นแบกไผ่แบกเล่าพี่น้องไงเมื่อกี้นี้นเนาะอ่ามาเตรียมงานแต่งบริษัทงานดองเนาะพี่น้องเลยเอ,อ่าาโตอ่าบอกกาตามเขาไปหาเพิ่นไอ้บอจันกระไดพี่น้องไงมาคนเดียวบ่าวบุญเพิ่นออกก่อนกับบ่าวเสี่ยงแล้วรตัวเ้าผูพ้พี่น้องไงเนาะอ่าโตเนาะเอาอันน่ามาทั้งพี่บัดที่นี่พี่น้องไงเนาะหลังจากเบิง่งคนหาม ไม่หามพื้นไปเรียบร้อยเลยยังนอ่บาดนี้พี่น้องไงหามยังนอ่หามยังนอ่บาดนเ้ยสันบนุ่ญญตงตุ้งนั่งมาแล้วพี่นอ้องเลยโอ้ยสบายสบายดีสบายดีสบายด,ดีชอบเลยน้าไม่ตัวพี่น้องกำ<ห>ลังสีหามไปใช้อะนี่ไปคลายตลาดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำทำก่อนถามก่อน โอ้ซื่อซอยยูซื่อซอยยูสิซื่อซอยดอกคันทามเราซือซอยเราก็ได้พี่นเอาไงไอหาบมาแต่บ้านยังนี่บ้านบ้านหอยหอกบ้านหอยหอกพูโอ้บ้านไก่ไก่เนาะไก่เอ้ยกำลังสิไปขายอยู่ใส่หาิตลาดโอ้ไปขายอยู่ตลาดอันตลาดอันใช่ปูนพูโอ้พี่เรางซื่อซอยเนีโอ้อันไอหาบเอาเพื่นอีกบ่ฮะไปเอาเพื่นบ่ โอ้หลายคนแท้พี่น้องเลยเนาะพุูดๆๆไปอันไปอยู่โฮมกันเนี่ยเขาสิซื้อซอยมากได้บัตรบัตรบัดรแกบิ่งเงินแลกเงินสิพ่อบ่เนาะโอ้ยหัวเหียดก็มีพี่น้องเลยเนาะมาๆมาเข่าโฮมกันเข่าโฮมกันพี่น้องเลยหลายแท้นี่เนาะได้ขายอยู่บ่มื่อนี้ได้ขายบ่เอ้ยขายยักทุงเลยเจ้าบง <c oughs> ได้ขายจักถุงเลยโบเลตตกโบเลตตกโอ้ยม่ากี่ตัวนะนี่พี่ต้องอะไรเนาะจักถุงเนี่ยของเจ้าเ่รอมาสี่สี่ถุงเท่านี้นี่ถุงสิบฟันพี่ต้องอะไรเนาะหอบปลุงตุงนั่งมา,อ,าอันบ้านหอยหอกบ้านหอยหอกอันบ้านนั้นเบ้าสมใจเนันเบ่าโอ้พี่ต้องอะไรเนาะอันของอัน เอ้ยได้อันจักทุงของเจ้าเจ็ดเจ็ดตัวมันม้วดเป็นล้านคุณบ่อนี่พี่น้องไงเนาะอยันนี่้เป็นขนมแคลมคืออีหยังมันไข่มันไข่แซ่บบ่อนี่ก็ได้แซ่บไม่มันเอ่านึ่งมันโอ้อันนี้กับมันคือกันเนาะคิงทิงไงนี่อ๋อดีเลยด้บ่ออนี่พี่น้องทีซอยผู้ใดเนาะเดี๋ยวเดียสิเดียวสิซื้อซอยหนูไม่เด้อโไม่า ของเจ้าคื้นหลายแทบบ๊ได้ขายบก่กันบอันนี้หันลานหันลานผักนำอืมลานผักมานำโดยจักทุงจักทุงอนับมงโยของเจ้าอันนี้ฮัชเทงิเว็ดทูงเออ <c oughs> โดยโดย,โดยพี่ราไงเนาะอัน,นอันนี้เด็ของเจ้าเด้ก็สีมืๆแทบบได้กินข้าวบ่บได้กินมาแต่ทานไรได้าายโลโอ้โอ้โอ้โ้โ ยังไม่ได้ทอดกินเข่าขายพี่น้องเไยเนาะบาสิไปขายเห็มันเบิดก่อนเย็นมันสวยเนาะเย็นตลาดมันวายก่อนอยากเข้าอยากเข้าเข้าก็อยากคือการบาร์ดี้ที่เด็ดบารนี้ต่างคนต่างอยากโอ้ยเนาะเอออยู่บ้านหอยหอกผู้หาบย่างมมูยืดป่ะขี่รถคือพวกขี่รถมาขาย ยังพ่อไก่ไก่นึงเนาะเอออันนี้บ้านหาก็ฮอดบ้านก็พยแจ้งพี่น้องเอ้ยยังอีกไก่เติบเด้นี่เนาะเพสิฮอดตลาดพุไกเติบโอ้มาๆๆมามาพี่มาพี่มาปดออกมานไม้เฮาสิซื้อซอยมายซอยแลเอเสิเมาซอยให้เบิดนี่แหละมาันเอามตนโอ้ยเอาแต่นไม้้กันเนาะมันก็ถุง10คือกันบ่ แคบมันไข่ช <c ười> oh. ้ากินน้นก็ได <c ười> hey, ้เองนี่ค่ะมือใดเขาต้มก็ได้นี่เนาะน้อยเป็นยังน้อยต้องกินมือนี่เนาะโดยอั้กินยังไงไอืมเอามาเอามาเสร็จมาเอ่อยังอันนี้โอ้ยผีน้องไงเนาะบึ้งบึงดับบึ้งเงินก่อนเด้อเออมาเอามาเอามาผีมาผีเออน้อยเจ้าก็เอามาสาว ยังไงเนาะอ่าปิดป็ดอีได้บาทนี่มันสิบุเฟต์เป็นล้านพี่น้อนี่นับมงโยหันถุงละสิบว่เจ้านี่สีเนาะเอ้ยเอ้ยซื้อยังเจ้าซื้อยังเจ้าซื้อยังแม่พรวิไลแม่พรวิไลเออลูกจะค้นเลยชอกลูกชอกเออตายชอกยังชอก เออน้องเอื้อยอันพรวิไลเออจักปีแล้วเอื้อยจักปีแล้วเจ้าอายุจักปีแล้วโอ้ยอายเ50หนเอ้ย50โอ้50กนโอ้50ยังน้อยอยู่เด้นี่เนาะยังเป็นสาวอยู่ยังงามอยู่50ปีเออผัวไปไสคือบ่หามาขายซอยผัวอยู่อยู่เือนโอ้ยันแยกออทน ได้ซื้อซอยเด้อของเจ้าเด้อเออ4ถุงเนาะอือนี่เยอะอะลูอันของเอ้ยด้จักถุงของเจ้า7 7ปยังบ่ได้ขายจักถุงบ้มื้อนี้บ่มีจักถุงบ่ได้ขายเลยบก็บ่ขายน้เข้าเพิ่นบ่ซื้อเนาะโอ้ยขอโทษเด้ออันเจ้าอันซื้อหยังเอ้ยแม่ตวันแม่ตวันจักคนลลูก กโอ้โหคือลายแท้หลายเออลูกโคคนจักจักปีเลยเจ้าห้าชิพนี่ลูกเออหอดอยู่บ่าหา้าชิพคนเราแบบ <c oughs> หา้าชิพเลยเนาะหาน้องไม้ขายเลี้ยงอันซื้อเข่าให้ลูกกินโดยโอ้ยพี่น้องเนาะยังบ่ได้กินเข่าอยู่มื้อนี้บ่มันสิมีแห้งยางกับเมื่อยอยู่บ่ละบาดนี่ ก <laughs> ลับเมืองเจงเจ้าเนาะอ๊าทกพี่น้องไห้ถุง10,000เนาะเอาเดี๋ยวสิซื้อซอยเด้อเออเพิ่นอนุ50ซ่ํากันเลยเนาะจังพ่อจังว่าหาบไม้นํากันเนาะพูนี้เด้อสิเบิ่งๆๆพูนี้อันแก่หน้าแก่ตาให้เพิ่นเบิ่งน่ะหลายกว่าหมู่เลยของเจ้าน่ะเนาะอันเพิ่นเอิ้นอะบังบ่เออเอออันซื้อหยังเจ้าซื้อหยัง คื<ด>อเมล็ดเมล็ดทักปีเลยเจ้าสีสิบแปดโอ้อายุซ้ำกันเลยได้สนันนิ่เนาะคุณท่านปานเดียวกันเลยนี่พี่น้องเลยมีตะกุนเท้ามาแล้วไปพายนาไม้ลูกจะคนจะคนลูกฮะลูกสี่คนลูกสี่คนทางนี้เนาะ,อะของหมู่ผักมานัน<ด>า่นี่ผักอันเพิ่นผักมาไปนี่กับเพิน่นเอาเอาเอาันเ,เก็บเปอร์เซ็นต์น้ำเพิน่นอยู่บอกซอยกันเนาะ ไปแบ่งกันคําบ่ได้ไปกะพักหม้อโอ้มันหลายปานซี่เฮ็ดอีได้กินนี่มันจังซีแซ่บเอาตะกี้อันดต้มก็แซ่บแกงก็แซ่บบ่แม่นบ่บ่เอ้ยแกงเอามันแซ่บเนาะแซ่บไข่กระดกแซ่บแกงอยู่ใส่เด้บาดนี้่แต่เ็ดใส่แต่เกือจึงมันได้แซ่บอออกินบ่มักเ็นําดเอาก็ได้พี่เจ้าผู้นั้นผู้น้อยๆหมู่นันเนาะ ปูสาวนะพี่ปูสาวบอกนะของเจ้าอันของเจ้าซีบอกหาว่าของเจ้าอหาถุงผุ่นนั่นพี่น้องเลยก็ซีเสดาวไทยเล่าก็เป็นอย่างคนอยากเข้าแห่คนอยากกินข้าโอ้ชื้อซื้อยังเกาะสาวเจ้าเมเพชรเมเพชรมเป็ดมาหนี้โอ้เพชรสมอนเมเพชรสมอนนอนหนาว พี่น้องไงเนาะอ๋อจะค้นเลยลูกเจ้าลอ๋อลูกซีอันนี้กับลูกซีอันนี้ลูกฮกนี่ลูกซีเนาะเออแต่ละคนพี่น้องไงลูกก็หลายเนาะเอได้ยังน่อยใหญ่น้อยดูแซวไอ้เนาะมานับนับร่วมกันเบังโยนี่มันเป็นเท่าไหรนี่โอ้ยหิงเฮาเอ้านับเบังโยเอ่ยอันพลุ

เบิ่งก่อนพี่น้องเลยซิปเอสนี่ก็เป็นเงินนี่ก็เท่าิดเน้อบาทนี่มีเงินจ่ายเราอยู่บนน้อเนาะเอ้าอันนี้ปั่นกันเด้อเจ้าเด้อเนาะอันนี้ซื้อซอยเจ้าเด้อของเจ้าเท่นัยบาทสี่เบิ้งแทนพี่นังเลยสี่สี่ห้าหกเจ็ดแปด 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20โอ๋เดี๋ยวสงเจ้าไปปั่นกันเองเด้อเงินเด้อเพราะว่าเฮาบ่มีเงินน้อยเนาะอันนี้จ่ายให้ผู้เดียวก็ได้เนาะให้ผู้นี้แหละเราส่งสินันแหละ200,000เอ้เอาบคนิอ้าวเราบ่จักนะเออ ปันกันเ้อปั่นห้เราสีบเนาะไม่ก็เดิมมันือสิหกหมับหเอ้าเอาคนขึ้นรถชไนท์ข้านบเนาะนี่มัเยอะบาลูอันเอาไว้ก่อนหวดน้ำห้าลายไหลอยู่เพื่อนหากระซื้อเมื่อไัร่พี่้องเลยเนาะบสจะโดนเสามเบสสามเซนสิบพันพี่้องเลย นี่ตัวนอเฮ็ดยี่เดียด้กินบาดนี่หลายซ้ำมาเนี่พี่น้องเลยยังบ่ได้เมื่อมื้อนี่ซ้ำ่อยก็ได้เนาะมาเมามามาเมาซอยเมาซอยเพิ่นมื้อนี้เอาขึ้นรถซอยแน่ไ้ยเผาอยากกินข้าวเนาะไปหาหามาใหม่ๆหม่นี่บ่เนี่ยเออเอาขึ้นเลยแม่นแหละแม่นเราขึ้นทั้งหลังรถนี่แหละเบิึกจักอโทษอยู่ดรงนี้รถจนดงูง เนาะได้เงินเลยสิเอาไปซื้อยังเงินนีช่ชื่อมะเพ็ดชื่อเพลือชื่อเปียงนัวหรือเอ้ยอชื่อขนมให้ลูกไปต่อไปเนาะพี่น้องซื้อส่วนลายก็มีแต่มะเพ็ดเปียงนัวเนาะเกลือมะพริกเนาะเออเอาเนาะไม้มาเล็กเข่าเล็กนนั่นพี่น้องเลยย้ายได้ลูกโดยโดยเอาเดินทางปลอดภัยเด้อผู้นี้เบิดเลยผู้นี้เนาะผู้จะลืมด้วยไม่คันขลออยู่เออ พี่น้องไงเนาะเออเออเออน้อยขอบใจได้หลายขอบใจเด้อเดินทางปลอดภัยเด้อซื้อซอยพี่น้องไงเนาะซอยเล่าเนาะหุบผอกแอดระหว่างการเดินทางพี่น้องไงซอยเพิ่นเนาะทางบาดจันกับโบฮู้ไว้สีซอยเอียงมิได้ซื้อซอยนี่แหละพี่น้องไงสีเอาไปแกงบาบนี้เนาะกั๊บบอกทางนี้โอ้ยไปบ่อขี่น้ำผ่านี่ ข้สิไปพุ่นอยู่เออขึ้นมาขึ้นมาเออขึ้นมารถมู่้ยนะจอดอยู่หันบ่โอเคเลยบัานแกงจองไปบ่อ๋อโอเคโอเคโอเคเดินเดินเดินฮยโยฮยโยมุงควานี่เนาะมามาขึ้นมาขึ้นมา Ê, lên Đó. Úp, úp Úi, bớt ợt tợt ngay lo no. ah, cái đây Nào Ê, lên đó, dẹp khỉnh luôn Ái, bạn đi phía nào ngay, lắng chạc sư xoay lo bớt là cái gì áo lo phải khái lắm bạn con Quá gì ở như thế khỏi chỉ khuyến bàn đống vô Để sẽ chọn ย่านบ่โอ้ยบ่จะเอาแล้วไปขายแล้วย่านนะพี่น้องไงแล้วย่านแล้วหลุดหลุด้ยป่ะนี่นั่งลงเด้อเอ๋ทอดเลยเคาะเด้อทอดเลยสิเด้อเออนั่งลงเนาะตะกูบอไปขายด้อเห็นว่างามกี่ได้เอ้ยเนาะโอเคเมื่อเอ่อทอดเลยจอดเด้อทอดนะเอิ้นเด้อโดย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 ไปพี่น้องเไย <laughs> ไปยังไงก็ทางบ้านเพื่อนก็ผ่านทางมงุงทีเวื่างงานพอดีครับเผาเพิ่มเมื่อทรงน้ำมันนี่พี่ต้องเลยเนาะเห็นีดเด้กินบาดนี่พี่องเก่งไม่เนาะอ่า หลายสมพี่้องไงยบ่ได้เมื่อสมนอเราไม่งามงามพี่รองไยแกงคือิแซยบอย่ถุงละ้ยีบาทเลยพี่้องเด้เนาะเบิดไปประมาณสามยเนาะสี่ร้อยห้าร้อลยพี่้องเลยหอดบ่เนาะสามแสนประมาณห้าร้บาทพี่้องซอยเพิ่นเนาะสิกว่าถุงสามซากว่าเนาะกว่ถุงสิกว่ถุง tượng trăng măn nằm oh, hoa là bò Thôi Hoa là bò Sấy khi nhân mùa hoa Cơn cho gì sấy ừ. Ờ, mình thường khẩu bò hồi họp à, เข่าบ้านบบาสมใจพี่น้อเอาเดินทางเดินทางปลอดภัยขอบใจได้หลายเด้อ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 อยู่บนมวยมันใกล้ได้ไกลเติบได้พี่น้องเลยนาะเพเ่ยสีฮอดมันเหนื่อยหนึ่งเย้เนาะเมื่อหากินเข่าเด้อบาดนี้เด้อ เมื่อปานกันพี่น้องไงเงินโมมีเงินน้อยให้เพิ่นเนาะรถก็ลายช้ำผม,โมโดดบอกผมรถเบื้องล่างเด้อครับทางเด้อเอาไปแข่งเข้ากาันเดินทางต่อกัอนพี่น้องไงพ่อกันเนาะอีกแล้วกันพี่น้องไงคลิปหน้าคลิปนี้ก็ขอบคุณขอบคุณผมขอบใจเด้อที่เขาฮับเขาส้มติดตามคลิปนี้จนจบโดยบูคขับโฆษณาพี่น้องไงเป็นกำลังใจให้เ่าจริงเานาะพ,พ่อ ถนทนทางซอยเพิ่นไปพี่น้องเยเนาะสนับสน,นุนกับพวกได้หลายหรอกเพิ่นก็นได,ดาา้ได้พูดแล้วร่อยกว่าบาทเนาะได้ผู้แล้วร่อยผ่ากันมาวันศุกรพี่น้องเยเนาะโอ้ยเอาเป็นเหตุการณ์หนึ่งที่พบพ่อพี่น,องงนอ้องเยเนาะกับขอบคุณขอบคุณทุกการติดตามนะครับส้มพี่น้องเยเนาะ,ปะไปไปเบิ่งไปส้มกันคลิปหน้าแล้วกันพี่น้องคลิปนี้ลาก่อน เนาะเขอบุกใจหลายๆเด้อที่เขาับกระซมเด้อพี่น,อน้องเด้อไปพี่นอ้องไปเดินทาง